รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนบ้านหนองตาแต้ม ราชประชานุกูล สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 140/1 หมู่ 1 ตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีพนักงานครู 24 คน พนักงานจ้าง 4 คน มีนักเรียนจำนวน 438 คน โรงเรียนบ้านหนองตาแต้ม ราชประชานุกูล ได้เข้าร่วมกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อปรับเวลาเรียนและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และมีคุณภาพการเรียนที่ดีขึ้น เตรียมพร้อมเข้าสู่การเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 ในปีการศึกษา 2559 ซึ่งมีโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในปี 2559 จำนวน 479 แห่ง โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ครอบคลุมหลักองค์สี่แห่งการเรียนรู้ ได้แก่ 1. ด้านพุทธิศึกษา คือความรอบรู้ด้านวิชาการที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต และการเรียนรู้เป็นกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ด้านพัฒนาด้านสมอง Head ที่เอื้อความสามารถด้านการคิด และพัฒนาความสามารถทางภาษาในด้านการคิด เน้นการคิดขั้นสูง ได้แก่ การคิดวิเคราะห์ การประเมินค่า การแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ 2. ด้านจริยศึกษา คือการมีศีลธรรมที่ดี มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีสำนึกที่ดีต่อส่วนรวม เป็นกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ด้านการพัฒนาจิตใจ Heart เน้นการปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึก การทำประโยชน์ต่อสังคม มีจิตสาธารณะ การให้บริการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ปลูกฝังความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม มีวินัยซื่อสัตย์สุจริต เสียสละอดทน มุ่งมั่นในการทำงาน 3. ด้านพละศึกษา คือการมีสุขภาพแข็งแรง การกินอาหารที่ถูกต้อง ออกกำลังกายให้เหมาะสม รวมทั้งความสะอาดและสุขาภิบาล เป็นกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ด้านพัฒนาสุขภาพ Health เป็นการจัดกิจกรรมสำหรับผู้เรียนในเชิงป้องกันปัญหาสุขภาพ การเสริมสร้างสุขภาพ การผ่อนคลายความเครียด จนกระทั่งการพัฒนาไปสู่ความเป็นเลิศทางกีฬา 4. ด้านหัตถศึกษา คือความรู้และทักษะในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทัศนคติที่ดีต่องาน และเห็นคุณค่าของการทำงาน เป็นกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ด้านพัฒนาทักษะการปฏิบัติ Hand เน้นตอบสนองความสนใจ ความถนัด และความต้องการของผู้เรียน ฝึกการทำงาน ทักษะทางอาชีพ ทรัพย์สินทางปัญญา อยู่อย่างพอเพียง มีวินัยทางการเงิน พัฒนาความสามารถด้านการใช้ทักษะชีวิต ซึ่งต้องให้ลงมือปฏิบัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันเด็กหญิงกมลทิพย์มูลกล้อม
ดิฉันเด็กหญิงลลิตาลูกทอง
และกับผมเด็กชายธีรวัฒน์ทองชัยเดชครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านหนองตาแต้มราชประชานุกูลจะมาเสนอวิธีการทำสบู่สมุนไพรแบบก้อนนะคะ อันดับแรกเราจะต้องทำเบสสบู่หรือสารตั้งต้นค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วย 1. น้ำมันมะพร้าว 200 กรัม 2. น้ำมันปาล์ม 100 กรัม น้ำมันมะกอก 50 กรัม โซเดียมไฮดรอกไซด์ 400 กรัม น้ำมันลาโนลิน หรือน้ำมันขนแกะนะคะ 50 กรัม น้ำบริสุทธิ์ และภาชนะค่ะ
และวิธีต่อไปเราจะนำโซเดียมไฮดรอกไซด์และน้ำเปล่าบริสุทธิ์มาผสมกัน แต่เราจะค่อยๆเทน้ำลงไปในโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ และหลังจากการที่เราเทน้ำลงไปแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนละลาย และเมื่อละลาย เราก็จะรอให้อุณหภูมิลดลง
ค่ะเมื่อโซเดียมไฮดรอกไซด์อุณหภูมิลดลงแล้วนะคะเราก็จะนำน้ำมันทั้ง3ส่วนนี้ไปผสมในภาชนะค่ะ ค่ะ เมื่อ เรานำน้ำมันทั้ง3ส่วนนี้ไปผสมด้วยกันแล้ว เราจะนำไปตุ๋นที่หม้อค่ะ ค่ะเราก็จะนำน้ำมันทั้ง3ส่วนนี้มาตุ๋นกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อ น้ำมันทั้ง3ส่วนนี้นะคะมีสีเป็นสีขาวข้นนะคะเราก็จะนำลงมาพักไว้ค่ะ
ถ้าเราพักนะคะ เมื่อเรานำลงมาแล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะนำโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราละลายทิ้งไว้นะคะ ใส่ลงในภาชนะ จะต้องใส่อย่างค่อยๆและเบาๆที่สุดนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลาโนลินนะคะ ลงไป คนจนเป็นขาวข้นและขุ่นนะคะ แล้วก็จะนำไปตุ๋นอีกรอบหนึ่งค่ะ ตุ๋นจนครบ 3 ชั่วโมง ต่อจากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะหรือแม่พิมพ์ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะทิ้งไว้ 4 สัปดาห์ เราถึงจะนำไปผลิตตามสบู่สมุนไพรตามสูตรที่เราต้องการค่ะ หลังจากที่เรา นำภาชนะนี้ลงมาพักนะคะ เราก็จะใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปค่ะ
การที่เราเทโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปในน้ำมัน เราต้องค่อยๆเท เพราะว่า มันจะได้ ผสมกัน
ค่ะเราจะเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปเรื่อยๆจนเข้มข้นนะคะ เราจะรอให้น้ำมันทั้ง3ส่วนนี้เป็นสีขาวข้นค่ะ
ต่อจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันลาโนลินนะคะ
ค่ะเราก็จะรอให้ น้ำมันลาโนลินและส่วนผสม ให้เข้าด้วยกันนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว เราก็จะนำไปตุ๋นต่อนะคะ
เราจะตุ๋นต่อไปนะคะให้ครบ 3 ชั่วโมงนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะค่ะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ 4 สัปดาห์ค่ะ เราถึงจะนำไปผลิตสบู่สมุนไพรตามสูตรที่เราต้องการค่ะ เราก็จะเทใส่ในภาชนะนะคะ เก็บไว้ค่ะ ต่อจากที่เรานำเบสสบู่นะคะ ไปใส่ในภาชนะแล้วเราก็ทิ้งไว้นะคะ เราก็จะนำเบสสบู่มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะเอามาทำสบู่สูตรมะนาวค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องจะนำเบสสบู่ไปละลายในกระทะค่ะ
ค่ะส่วนวิธีการคนให้เบ็ดละลายนะคะเราต้องคนไปในทางทิศเดียวกันค่ะเพื่อลดการเกิดฟองค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนเม็ดละลายเลยนะคะ ค่ะเราจะรอให้เบสสบู่ละลายจนหมดเลยนะคะ
และเมื่อเบสสบู่ละลาย เป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เราก็จะนำ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวมาเทใส่ลงไป
4 ช้อนโต๊ะค่ะ
ต้องใส่เลยไหม
ค่ะเราก็จะนำเบสสบู่ที่ละลายแล้วนะคะ มา รอให้อุณหภูมิลดลง 70 องศาในภาชนะค่ะ
ต่อจากนั้นเราก็จะนำเกลือนะคะ มาใส่ในน้ำมะนาวคนให้ละลายค่ะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำมะนาว4ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ละลายนะคะ เมื่อละลายแล้วเราก็จะนำน้ำมะนาวใส่ลงไป ในเบสสบู่4ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ เมื่อเบสสบู่อุณหภูมิลดเหลือประมาณ 70 องศานะคะ เราจะนำน้ำมะนาวใส่ลงไปเลยค่ะ ระหว่างที่เราเทน้ำมะนาวลงไปนะคะ เราก็จะยังคงคนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่ออุณหภูมิลดเหลือประมาณ
ต่อ
40-50 องศา เราจะเติมสีและกลิ่นลงไปค่ะ
สีนะคะเราจะใช้เป็นสีผลิตภัณฑ์ หรือสีเครื่องสำอางค่ะ
เราจะเทลงไปตามที่สีเราชอบเลยนะคะ
ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะใส่หัวน้ำหอมค่ะ
เราจะใส่น้ำหอมไปประมาณหนึ่งนะคะ
เมื่อทุกอย่างนะคะเข้าที่และลงตัวดีแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ซิลิโคนค่ะ ถ้าสบู่นะคะเกิดฟองเราก็จะใช้แอลกอฮอล์บริสุทธิ์นะคะฉีดไล่ฟองค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็จะทิ้งสบู่ไว้1คืนค่ะ
และเมื่อเราทิ้งสบู่ไว้หนึ่งคืนแล้ว สบู่ก็จะเกิดการแข็งตัว และต่อไปเราจะมาสาธิตวิธีการแกะสบู่กัน วิธีการแกะสบู่ง่ายๆก็คือ เราสามารถดันเอามือดันจากด้านหลัง ค่อยๆดันขึ้นมา แล้วเราก็เอาอีกมือหนึ่งหยิบสบู่ขึ้นมา สบู่ที่แห้งแล้วก็จะออกมาเป็น ลักษณะนี้นะครับ
ค่ะส่วนแม่พิมพ์ซิลิโคนนี้นะคะ เราสามารถเลือกลักษณะได้ตามใจชอบเลยค่ะหรือจะสามารถนำไปสั่งเป็นชื่อแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะคะ
และต่อไปหลังจากที่เราแกะสบู่ออกจากแม่พิมพ์แล้วสบู่เราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ออกมาเป็นลักษณะก้อน และต่อไปเราก็จะเป็นวิธีการซีลสบู่ วิธีการซีลสบู่ก็คือ เราจะต้องดึงให้ตึงเพื่อพลิกสบู่ของเรานั้น จะได้เป็นรูปลักษณะที่สวยงาม และสาเหตุที่เราต้องซีลสบู่นั้นก็คือ เพื่อกันความชื้นกันความกระแทก เราจะต้องรูดให้มันเรียบ และหลังจากการที่เราซีลแล้วสบู่ของเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ และหลังจากการที่เราได้ซีลสบู่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะนำสบู่ที่เราซีลเรียบร้อยแล้ว มาทำโลโก้และติดหีบห่อเพื่อที่จะออกจำหน่าย
ขอบคุณค่ะ